วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง แหล่งที่มาของรายได้ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าแหล่งที่มาของรายได้จากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์แจมนะครับ ได้จากอะไรบ้างนะครับ โครงสร้างจากการจ่ายผลตอบแทน เราเรียกว่าแผน เอ็ม จี เอ็ม นั่นคือแผน สมาชิกแนะนำสมาชิกคือ Member Get Member นะครับแหล่งที่มาทั้งหมดมีทั้งหมดห้าทางนะครับ ทางที่หนึ่ง จากการขายเองรายได้จากการขายเองนะครับหมายถึงรายได้จากการขายประกันภัยชั้นหนึ่งถึงห้า ได้คอมมิชชั่น นะครับเริ่มต้นที่ สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ รายได้ที่สองจากการขายเองเช่นกัน แต่เป็นการขายพรบนะครับจะได้ค่าคอมมิชชั่นเริ่มที่ สิบแปดบวกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรายได้ที่สาม เกี่ยวกับพรบเช่นกันครับแต่เป็นการคีย์พรบหมายถึงท่านสามารถทำงานไปคีย์ที่สำนักงานของท่านหรือที่บ้านของท่านเองได้ นะครับ จะได้ค่าคีย์เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายได้ที่สี่คือรายได้จากการแนะนำ หมายถึงท่านสามารถแนะนำใครก็ได้ที่ท่านรู้จักคนที่มีรถให้มาซื้อในราคาประหยัดคือราคาสมาชิกท่านก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายได้ที่ห้าซึ่งเป็นรายได้มหาศาล ซึ่งรายได้นี้หมายถึงที่เขาเรียกกันว่ารายได้การสร้างทีมงาน นั่นหมายถึงท่านเคยแนะนำใครเอาไว้ กี่คนกี่คนกี่กี่ท่านนะครับ ก็นั่นคือทีมงานของท่านทางบริษัทจะจ่ายให้อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆจะจ่ายยังไงเป็นยังไงส่วนการบริหารทีมงานตรงนี้คอร์สต่อไปผมจะมาบรรยายให้ทราบอีกครั้งนึงครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ